ไหม
แชทดิสคอร์ด
เอ้ยคนดีคนใช้ได้ใช้ได้เอ้ยใช้ได้คุมะมึงดูดิ หน้าอย่างเฮียเลยสัส
ก็พี่ไม่ได้บอกดาวหัวไว้
ไม่มีเออเนี่ยหน้าผมพี่แดงอย่างนี้แหละได้อยู่เอาไว้อย่างนี้แหละหน้าไงก็ได้ ไหนว่าปกคลิป มัน set gallery ได้ใช่ไหม สำหรับ NVIDIA
空飛ぶ羽と引き換えにつなぎ
ก็4 โมงเย็นละเดี๋ยวผมกลับมาไปเก็บร้านไป
ไหนลอง ไหนล องไปเช็คไอ้นั่นดิ
それでも空に見せられて夢を重ねるの
อ่ะตายหาละไอ้เหี้ยมัน ลืมตั้งค่าอะไรไอ้เหี้ย น่าจะเห็นหมดเลย Photo Mode Filter Filter
อีกแล้ว ผมใช้ auto click ไม่ได้เพราะว่าผมต้องเล่นแบบมือล้วนๆ
なのか恋なのか叶わぬと知っていながら
เพราะ พี่ลืมไปพี่แจ้งเตือน
อืม
เป็นโปรไฟล์ที่แบบ
สิ้นคิดที่หายเลย
太陽の四角に立ち僕らこの星を出よう。彼が目を覚ました時
มันตั้งค่า มันตั้งค่าไอ้นั่นไม่ได้เหรอวะคลิป
せーので大地を蹴ってここではない星へ
ตั้งค่าไอ้นั่น
ถ้าคลิปอันไหน
เอ้ยเอ้ยเพลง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  <laughs> ไอสัตว์ไลฟ์ตั้งนานลิขสิทธิ์เต็มเลย
เนี่ยสิพี่
มันน่าจะตั้งค่าไอ้ให้ มันเป็นไอ้นั่นได้นะ มันตั้งค่าไอ้นั่นไม่ได้เหรอวะไอ้ มันตั้งค่าไอ้นั่นไม่ได้เว้ย NVIDIA มันตั้งค่าคลิป มันตั้งค่าไอ้นั่นไม่ได้ มันตั้งค่าปกคลิปไม่ได้ แย่ชะมัด
เออพี่ไม่ลองเลย stream แบบผ่าน YouTube เลยนะ
ก็ผ่าน YouTube นี่แหละ NVIDIA Setting อะมันได้แค่นี้ว่ะ